สวัสดีครับ ตอนเที่ยงของวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนานะครับกราบไหว้สักการะณวัดเมืองมูลบุญเรืองคีรีนะครับ วัดแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลป่าตึงอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแนะนำนะครับ ท่องเที่ยวโดยรอบเลยละกัน เริ่มต้นตั้งแต่เส้นทางถนนที่ขับรถยนต์เข้ามานะครับ ตอนผมขับรถยนต์อยู่ข้างนอกก็จะมองเข้ามาจะเห็นองค์พระธาตุสีทองณแห่งนี้นะครับ ดูโดดเด่นเป็นสง่าสวยงามมาก แล้วเมื่อขับรถเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นวัดนะครับที่มีศิลปะการก่อสร้างที่สวยงามนะครับ จะเป็นศิลปะการก่อสร้างสไตล์ล้านนานะครับ ผมก็ขับรถยนต์เข้ามาทางเส้นนี้นะครับ แล้วมาชมองค์พระธาตุสีทองนะครับ ที่สูงเด่นเป็นสง่าดูสวยงามมาก ตอนนี้อยู่ในช่วงการก่อสร้างนะครับ แล้วหันมาชมทางด้านนี้นะครับ ป้ายวัดเมืองมูลบุญเรืองคีรีครับ มองขึ้นไปทางด้านบนนะครับ ชมศิลปะการก่อสร้างสไตล์ล้านนาครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปก่อนละกัน ตรงทางเข้าไปสักการะองค์พระธาตุนะครับ ก็จะเห็นมีสถาปัตยกรรมนะครับ การก่อสร้างสีเหลืองทองอลาม ศิลปะทางล้านนาครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนก่อนละกันนะครับ ผมเดินมาถึงณทางเข้าวัดเมืองมูลบุญเรืองคีรีแล้วนะครับ ชมศิลปะการก่อสร้างนะครับ สถาปัตยกรรมสไตล์ล้านนาภาคเหนือนะฮะ ชมด้านบนของอาคารสิ่งก่อสร้างนะครับ ศิลปะดูวิจิตรบรรจงสวยงามมาก แล้วมองมาทางด้านนี้นะครับ ภายในพื้นที่วัดที่ล้อมรั้วกำแพงไว้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปกราบสักการะองค์พระธาตุสีทองทางด้านบนนี้ ดูสวยงามมาก แล้วมาชมมาเห็นศิลปะการก่อสร้างนะฮะ สถาปัตยกรรมล้านนาดูสวยงามมาก เดี๋ยวชมรั้วกำแพงนะครับ ความสวยงาม ผมพาเดินมาชมภาพระยะห่างนะครับ ภาพโดยรวมนะฮะให้เห็นอาคารสิ่งก่อสร้างของทางวัดนะครับ ให้เห็นในภาพรวมนะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปภายในรั้วกำแพงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้เข้าไปกราบสักการะองค์พระธาตุสีทอง เดี๋ยวเข้าประตูรั้วตรงนี้เข้าไปนะครับ พื้นที่ภายในกราบสักการะองค์พระธาตุสีทองนะครับ ทางด้านหน้าผมนะครับ สักการะบูชาพระบัวเข็มนะครับ พระอุปคุต รูปปั้นพญานาคนะครับ ชมเจดีย์องค์พระเจดีย์ทางด้านนี้นะครับ องค์พระเจดีย์สีทองนะครับ สักการะพระพุทธรูป สักการะพระพุทธรูปองค์สีทองครับ เดี๋ยวชมพื้นที่นะฮะ อยู่ในช่วงการก่อสร้าง พาชมสักการะองค์พระธาตุองค์สีทองนะครับ จากด้านล่างมองขึ้นไปด้านบน พื้นที่โดยรอบอยู่ในช่วงการก่อสร้างอยู่นะครับ ศิลปะทางล้านนาภาคเหนือครับ ชมสักการะองค์พระเจดีย์นะครับ ที่สร้างด้วยอิฐครับ เดี๋ยวมองจากตรงจุดนี้ออกไปนอกรั้วประตูตรงนี้นะครับ เพื่อชมอาคารสิ่งก่อสร้างของวัดเมืองมูลนะครับ มองจากตรงจุดนี้ออกไปนะครับ ดูสวยงามมาก ศิลปะล้านนาทางภาคเหนือนะฮะมาชมภาพระยะไกลของศิลปะการก่อสร้างสไตล์ล้านนาทางมุมนี้บ้างนะครับ ภาพระยะห่างระยะไกลนะครับ ทางด้านนี้ เพื่อที่จะให้เห็นกันครบทุกมุมทุกด้านนะฮะ ชมความสวยงาม เดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ ศิลปะการก่อสร้างวิจิตรบรรจงนะครับ งานสถาปัตยกรรมสไตล์ล้านนาครับ แล้วมุมทางด้านนี้ก็จะเป็นการชมสักการะองค์พระธาตุสีทองอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วมี องค์พระเจดีย์นะครับ องค์เล็กที่อยู่ ตรงพื้นที่ด้านหน้าทางเข้าด้วย ยังไงวันนี้ผมขอจบการแนะนำท่องเที่ยวเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอพาท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนากราบไหว้สักการะณ วัดเมืองมูลบุญเรืองคีรีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน Changwat Chiangรายเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามา ติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปท่องเที่ยวรีวิวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ